เป็นบรรยากาศที่วัดนะครับ วัด สำราญราษฎร์สามัคคีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเดินไปหา เจ้าอาวาสนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสที่วัดนะครับ แล้วก็ จะไปดูแล้วก็ไปสอบถามพูดคุยถึงเรื่องรถนะครับ ถึงเรื่องรถ ที่ ว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ เพราะว่า เหตุการณ์เนี้ย มัน น่าเหลือเชื่อ เป็นยังไงบ้างหลวงพี่ เล่าคร่าวๆให้ฟังได้ไหม
ปกตินี่จะเป็นรถ BM ที่แกใช้ประจำก่อนที่จะไปออกปาเจโร่
อ๋อ
ก็ เลิกใช้คันนี้ได้ปาเจโร่มาประมาณเดือนกว่าแล้วแกก็เลิกใช้คันนี้
ครับ
ปาเจโร่ชนนี่ก็จะเป็นรถเก่าของแกที่แกใช้ประจำ
อ๋อก็เป็นรถของผู้เสียชีวิต
ของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
แต่ก็ว่าที่ขับรถปาเจโร่
ใช่
นะแต่รถนี้ไปจอดไว้ที่นี่นานยังหรือว่า
ก็หลังจากแกเสียนะก็ช่วงแกเสียเสร็จทำบุญเสร็จก็เอามาจอด
อ๋อที่
จอดไว้สักพักหนึ่ง
ก็คือเขามาทำบุญถวายเป็นประเพณีของ
ประเพณี ประเพณีของอะไรที่เป็นของผีก็เอามาถวายวัดก่อน
ชาวบ้าน เอามาให้วัดก่อน
ให้วัดก่อน
แล้วก็
มาให้ตลอดล็อกเดี๋ยวก็มาถ่ายออกไป
ครับ
ก็มาเอากลับไป
เหตุการณ์มันยังไงบ้างเนาะ
ก็ต้องถามหลวงพ่อนะหลวงพ่อท่านจะ
โอเคนะครับ
อยู่ตรงนี้ประจำแต่ปกติมันก็จะมี
อืม
เหมือนทุกครั้งแหละเหมือนทุกศพนะเวลามีอะไรแปลกๆก็จะมีหมาเห่าหมาหอนเป็นธรรมดานะมีเสียงมีอะไรเป็นธรรมดา
อืม อืม
แต่ก็อยู่ที่วิจารณญาณ
ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร
ก็ไม่รู้เสียงอะไร
เป็นเสียง
เดี๋ยวยังไงไปคุยกับหลวงพ่อนะครับถึง ยังไงรถอย่างนี้เป็นอะไรบ้างครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับที่วัด
สำราญราชสามัคคี
นาราชสามัคคีนะครับ
สำราญราชสามัคคี
อ๋อ สำราญราชสามัคคี
ก่อน
อ๋อหลวงพ่อจะ เรื่องราวเกี่ยวกับรถของผู้ตาย
เรื่องรถนี่ก็ มันไฟมันเปิดเองนะโยมแต่ว่ามันนานที่หน้ากุฏิก็เห็นไฟมันพลิบพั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 บเลยแหละ
อืม มัน
บอกเน้นกันนั่งด้วยนั่งแต่เน้นเห็นไฟไหมเน้นว่าฟ้าแลบฟ้าผ่าไหมหลวงพ่อ
อืม เน้น
นั่งดูอีกดูอีก ครึ่งชั่วโมง มาพลับอีก
อืม อ๋อ
เน้นเมื่อคืนนี่ ให้เน้นนอนตรงนี้ก็นอนไม่ได้มันนอนกับ ไอ้พวกหนูๆนี่แหละ
อืม
แต่มาก็ตรงนี้แหละ
หลวงพ่อก็นอนอยู่ข้างหน้า
ทางหน้านี่แหละเน้นมัน ไม่รู้ว่าใครมาจับขาเนาะ มาจับขา
เนน เนนบอกว่ามีคนมาจับขาด้วย
มาจับขา แต่กลางคืนนี่เขาก็มาขยโยกขยาวไอ้ตัวนี้แหละกุ๊กกัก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  แต่มาก็บอกว่ามาเอาเถอะของเองเองเอาไปรถนู่นน่ะรถเก๋งเองเอาไปเขาเอามาฝากไว้ ให้กับหลวงพ่อแล้วเองมาเอาไปเลยแค่นั้นก็หายไปเลย
อืม
ไอ้เรื่องวิญญาณนี่ก็มีจริงนะโยมไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่มา สวดมนต์เรียกเขามาเอาเขาก็มาเอา
ครับ
บอกเขามาเอา
ครับ
ในปัญญาสกุลสงก็มาเอาเด้อหลวงตากรวดน้ำให้แล้วก็มาเอานะ
อืม
กรวดน้ำเสร็จอิปินายะถาสัพพีให้เขาไป
อืม
ก็ แค่นั้นอาตมาก็มาทำสวดมนต์ ไหว้พระ
แล้ว
ตามกิจวัตร
รถนี่เอามาไว้ที่วัดนานยังครับ
ไอ้วันที่เขาเผานั่นแหละ
วันที่เขาเผาศพก็เอามาคืนเดียวคืนแรกกับที่เป็น
ก่อน คืนแรกนี่คืนแรก
เพิ่งคืนแรก
ก่อน
เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่แหละ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่
เกิดเหตุการณ์อาถรรพ์
อ๋อเป็นแบบมีไฟสว่าง
มี ไฟสว่าง มีไฟสว่างก่อน
สว่างกระพริบเดียวหรือว่าสว่าง
สว่างเลยไอ้ตัวนั้นตัวนั้นไอ้ข้างล่างตัวเหลืองๆนั่น
อ๋อไฟเหลืองไฟกระพริบ
ไฟเหลือง พัดพัดแต่ไอ้ไฟส่องนี่ส่องทางนี่ เมื่อคืนนี่เห็นชัดเลยว้าวมาเลย
วาบมาเลย
ว้าวมาเลยก่อน
อืม เห็นกี่ครั้งครับเห็นกี่ครั้งแบบนี้
สองครั้งก่อนสองครั้ง
เห็นสองครั้ง
ก่อนสองครั้ง
ก็แค่สองครั้งเท่านั้น
ก่อนแค่นั้นแหละ
อืมก็มี ตอนแรกก็เป็นไฟ
หน้าไฟตัวหน้า
ไฟสีเหลืองไฟกระพริบสีเหลือง
สีเหลือง สีเหลืองไอ้ก็
กระพริบกระพริบกี่ครั้ง
อันนู้นมันหลายครั้งแล้วโยม
นานอยู่
4-5 ครั้ง6 ครั้ง7 ครั้งมั้ง
ก็คือจนเราเห็นมันอยู่พริบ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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็อาตมาก็บอกโยมว่ามาแลกเงินเรียนบาทนะ เรียนบาท
อืม ครับ
เรียนบาท ไอ้บอกเขาว่าเนอะไอ้รถนี่ไอ้เตือนมันอยู่กับนี่มั้ง มันไฟกับพริบปุ๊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 บจริงว่าหลวงพ่อจริงเลยเลขาก็
อืม
บอกอย่างนั้นเขาก็ มันกลัวนะ
<laughs>
<laughs> ลงไปเลยไปเลย
เลขาก็อยู่ที่วัดด้วย
อยู่ที่นั่นแหละ คืนมาแล้ว
อืม
พระสุเนศหลวงพ่อเห็นไฟรถเขามาประเคนหลวงพ่อเนี่ยมันก็พริบอยู่ปั๊บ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 จริงหลวงพ่อจริง
อืม
โอ้ มือสั่นเขาว่าสั่น
ครับ
<laughs> กลัวทำไมผีเนาะ
หลังจากหลวงพ่อเจอเหตุการณ์ ตอนนั้นหลวงพ่อทำยังไงครับ
ไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆธรรมดาแหละแต่มาก็บอกว่าเองอยู่นี่ก็อยู่เนี่ยเขาเอามาประเคนหลวงพ่อเลยเองก็เอาไปเด้อแค่นั้นแหละ
ครับอ๋อแค่นั้น
แค่นั้นแหละ
ก็เงียบไปเลย
เงียบไปเลย
อืม ครับ
เราทุ่มหนึ่งแต่มาก็กรวดน้ำให้เขานะ
อืม
ทุ่มหนึ่งกรวดน้ำ สวดมนต์ให้เขากรวดน้ำ
แล้วปกติอ่า เขาคนตายแบบเนี้ยเขาจะเอาของมาไว้ที่วัดมันมีพวกอะไรบ้างส่วนมากครับ
ก็ เชื่อในจึงจังปงยึงนี่ให้
อ๋อพวก
พวกกระจังกระเสือพวกหมอนพวกอะไรพัดลมพัดอะไรที่นอนที่นี่แหละปูหมอนนี่แหละ
อ๋อ ครับ
นี่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนี่
ทั้งหมดเลย
ไม่ก่อน
ก็มีเยอะเนาะมีฟูกหมอน
พวกหมอนพัดีลม
ม พัดลมกะละมัง
กะละมัง
หม้อกระทะ
หมอกระจานเนี่ย
นะครับ ก็เขาทำให้กับผู้ล่วงลับ
ผู้ลงรับผู้ไวชนนี่แหละ
อืมครับ โอเคครับไงก็ขอบคุณหลวงพ่อมากครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาสัมภาษณ์และพูดคุยกับหลวงพ่อนะครับขอบคุณมากครับ
เจริญพรเจริญพร พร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 
เนี่ยครับก็จะเป็นข้าวของที่เขาจะทำบุญให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปนะครับก็คือจะมีพวกฟูกหมอนพวก ผ้าห่มมีอะไรนะครับก็จะมีพวกสบู่แฟบยาสีฟันอะไรเขาก็จะมีจัดไว้ให้นะครับพวกหม้อหุงข้าวพวกเตาพวกอะไรหลายๆอย่างครับที่เขาทำไว้ให้เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเรื่องทะเบียนรถนะครับว่าทะเบียนรถเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ เหตุการณ์ครับก็จะเป็นนี่นะครับ อ๋อนี่ เดี๋ยวให้หลวงพี่ช่วยพูดคุยบอกนิดนึงนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับหลวงพี่บอกนิดนึงครับ นะครับเอาหลวงพี่รถคันนี้ใช่ไหมพี่
รถคันนี้แหละ
โอ้
ของผู้เสียชีวิต
ครับ
ของนายปัญญาสกุลสมที่เสียชีวิตที่ประสบอุบัติเหตุปาเจโร่
อืม แต่รถที่ประสบอุบัติเหตุก็คือรถปาเจโร่
ประสานงา ปาเจโร่ซึ่งออกมาได้ก็เดือนกว่าๆคันนั้น
อืม เมื่อก่อนในผู้ที่เสียชีวิตนี่ก็คือใช้รถคันนี้
ใช้คันนี้ประจำในการออก ตรวจงานออกดูงาน
อืม
เป็นรถประจำของเขา
ครับ
ก่อนที่เขาจะออกปาเจโร่ก็ใช้คันนี้แหละ
อืมแล้วเมื่อคืนหลวงพี่นี่อยู่กับเหตุการณ์ไหม
เมื่อคืนก็อยู่ก็เห็นอยู่นะก่อนจะออกไปสวดมนต์
ครับ
ซึ่งเผาเสร็จนะในช่วงตอนที่เขาเผานี่แหละ
ครับ
นะก็เอารถมาจอดตั้งแต่เมื่อ ตอนประมาณบ่ายๆนะเผาเสร็จก็ประมาณ1 ทุ่ม
ครับ
พอเผาเสร็จก็ ไฟหน้า
อืมไฟหน้านะครับ
นะไม่ใช่ไฟเลี้ยวไม่ใช่สัญญาณการขโมยนะถ้าสัญญาณการขโมยมันก็จะเป็นช่วงของไฟเลี้ยวมันจะกระพริบ
อืม
แต่นี่มันเป็นไฟหน้าที่มันติดขึ้นมาแวบแล้วก็ดับ
อืม อืม
แล้วก็ประมาณ 3-4 ครั้งระยะห่างเว้นก็ประมาณ30 นาทีครั้ง
อืม
ตอนนี้ก็ ให้เขามาถอดแบตออก
ให้เขามาถอดแบตออก
เพราะว่า บอกทางลูกหลานเจ้าภาพว่าให้มาถอดแบตออกเพราะว่า เราก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลประการใดถ้าระบบไฟมันช็อตนะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะลุกไหม้เสีย
ครับ
ถ้า ต้อง
เนี่ยครับ
ดูสถานการณ์เบื้องต้นเนาะเพราะว่า ถ้าเป็นที่ระบบไฟเราก็เป็นการป้องปราม
อืม
เป็นการป้องปรามเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะไฟไหม้
อืมฮึ
รถหรูนี่ก็เสียวๆอยู่นะพวก
ครับ
BM พวก
แล้วมาอยู่ในวัดด้วยเนาะ
มาอยู่ในวัด
แล้วเป็นความรับผิดชอบของพระ
ใช่ก็ให้ลูกหลานเข้ามาถอดแบตออก
อืม
แต่ก็ส่วนในไฟที่มันติดเนี่ยเราก็ยัง
ก็
ก็ตีสองแง่เนาะแต่ความเชื่อก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะความเชื่อเพราะอยู่ดีๆก็ติดเองดับเอง
ครับ
นะก็ถ้าตามหลักการหลักอะไรก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟ
อืม แต่ผมเห็นแล้วครับ ครับ
อาจจะเป็นที่ระบบไฟก็ได้ แต่ก็ติดไม่บ่อยนะประมาณ3ครั้ง
อืม
ประมาณ3ครั้งแล้วก็หายไป
อืม
ก็ไม่ติดอีก
ไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยหลวงพี่อยู่กับผมหลวงพี่ได้สังเกตรถคันนี้หรือเปล่าไม่รู้ ตอนเนี้ยที่ผมเห็นก็จะมีกระพริบอยู่นะ ตอนเนี้ยที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยกระพริบไป 3 4 ตัวเนี้ยครับกระพริบ
อ๋อก็กระพริบ อ๋อยังกระพริบ
เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ
เออ อ๋อก็ยังกระพริบอยู่เนาะ
ครับก็เห็นละ เห็นไฟที่กระพริบอยู่
แต่ก็ให้เขามาถอดแบตแล้วไม่รู้ว่าถอดหรือยัง
ครับ เขามาถอดยังไม่รู้นะครับ
อืม
ก็นี่นะครับก็เป็นเลขทะเบียน รถนะครับก็เป็นเลขทะเบียนตัวนี้นะครับก็2789นะครับของ
57
57 5789นะครับ5789นะครับไม่ใช่27นะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ5789นะครับ ของ 101เนาะ นะครับก็เป็นรถBM นะครับเป็นรถ BM ก่อนที่จะออกปาเจโร่นะครับพี่เขาก็ใช้รถคันนี้ขับไปทำงานเนาะแล้วก็หลังจากท่านได้
ประสบอุบัติเหตุ
ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ นี่ไปนะครับก็เราก็เลยเอามาถวายที่วัดก่อนนะครับเพื่อที่ทำบุญไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็ นะครับเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรก็มีให้เพียงเท่านี้นะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะ ที่ชมนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับว่า สิ่งที่เห็นสิ่งที่เร้นลับนี้น่าเชื่อหรือไม่น่าเชื่อนะก็ลองใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับ ครับผมก็ จะได้เดินทางกลับบ้านหรือไปที่อื่นต่อนะครับก็ลอง เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ แต่ที่หลวงพี่เห็นเนาะมันน่าจะไม่ใช่ไฟแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้มันน่าจะเป็นไฟสีข้างหลอด ข้างหลอด
แต่ผมคุยกับหลวงพ่อเมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่าไฟสีเหลืองอ่ะมันจะกระพริบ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 สักพักหนึ่ง
อืม
สักพักหนึ่งประมาณ6 7 8 ครั้งนะ
อืม
แล้วก็ พอดึกหน่อยก็จะมีไฟสีขาวอ่ะเป็นไฟสีขาวเหมือนไฟหน้า โล่ขึ้นมาประมาณ2 ครั้งอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็หลวงพ่อแกบอกว่าท่านได้บอกกับ ได้พูดเป็นภาษาเขมร เนาะ ว่าให้ เอาไปรถที่เองอ่ะเองนี่ก็เอาไปเพราะว่าเขาเอาทำบุญมาให้อย่างเงี้ย
อืม
หลวงพ่อก็ได้กรวดน้ำกรวดอะไรให้แล้วก็ เป็นไฟที่หายไปนะครับแต่ตอนเนี้ยผมมาอยู่ที่นี่นะครับตั้งแต่ผมมาถ่ายนะครับก็เห็นไฟที่กระพริบ ประมาณ 5-6 ครั้งแต่หลังจากที่ผม คุยกับหลวงพี่เสร็จนะครับคุยกับหลวงพี่เสร็จตอนเนี้ยยังไม่เห็นมีไฟนะครับตอนนี้ยังไม่มีไฟเกิดขึ้น เขาไม่รู้ว่าที่ผมมาแล้วเขาอาจจะรับรู้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะเป็นไฟ ที่มันลัดวงจรในนี้หรือเปล่าเรายังไม่รู้แต่ผมคิดว่าถ้ามันจะเป็นไฟหน้าลัดวงจรเพราะรถคันนี้มันอยู่กับเขาตั้งนานเขาน่าจะเอาไปซ่อม
เป็นรถรัก
ครับเขาน่าจะเอาไปซ่อมอยู่แล้วแต่นี่ มันเห็นมีไฟอยู่ แต่ตอนเนี้ยที่ผมนี่อยู่นะครับตั้งแต่ไม่รู้ใครถ้าดูคลิปมาจะเห็นไฟนะครับลองย้อนกลับไปดูที่คลิปนะครับลองย้อนกลับไปดูที่คลิปนะครับแล้วก็จะเห็นมีไฟมาบ่อยนะครับแต่ตอนเนี้ยผมยืนคุยเนี่ยประมาณนานอยู่พอสมควรก็ยังไม่เห็นมีนะครับยังไม่เห็นมี เหตุการณ์ที่เป็นไฟกระพริบนะครับ เนาะนะครับก็ลองดูลองย้อนไปสังเกตดูนะครับเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายทำรอดูสักพักหนึ่งนะครับ
ใช้วิจารณญาณ
ว่าจะมีไฟนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของตัวเองด้วยนะครับว่า เอ๊ะมันคืออะไรนะครับอันนี้ก็มีป้ายทะเบียนที่ขาดก็น่าจะ2563นะครับที่ป้ายที่เป็นป้ายภาษีนะครับป้ายภาษีรถนะ นี่ก็จะเป็นรถที่วัดหรือเปล่าพี่
รถวัด
รถวัด อันนี้ก็จะเป็นทะเบียนกทนะครับกท5789นะครับของ101นะครับเนี่ยตั้งแต่ผมมายืนถ่ายเนี่ยยังไม่เห็นเลยไฟกระพริบ เพราะผมจะสังเกตมาตลอดพอผมลงมาตั้งแต่ผมมันลงมาปุ๊บผมจะเห็นไฟกระพริบครั้งแรก ผมนับได้น่าจะเป็นประมาณ4ครั้ง5ครั้งนะครับที่ผมเห็นครับแต่ตอนเนี้ยผมถ่ายอยู่นานพอสมควรแล้ว ยังไม่เห็นนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวมีอะไร ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับ
ทุกอย่างมันเป็นความเชื่อนะ
เนาะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ
แต่บางคนใช้วิจารณญาณเอา
ครับผมโอเควันนี้ต้องขอบคุณหลวงพี่อะไรนะ
สุเนศ
หลวงพี่สุเนศนะครับวันนี้เดี๋ยวขอ ดูใบหน้าหลวงพี่สุเนศนิดนึงครับก็วันนี้ขอบคุณหลวงพี่สุเนศที่เป็นผู้ บอกครับบอกผมก็เลยได้เข้ามาดูเหตุการณ์นี้ครับขอบคุณหลวงพี่สุเมธมากครับขอบคุณมากครับ
เจริญพร
ครับ นี่แอดมินอยู่วัดอะไรนะหลวงพี่
วัดสำราญราษฎร์สามัคคี
จำไม่ได้แล้ววัดสำราญราษฎร์สามัคคีนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่วัดสำราญราษฎร์สามัคคีที่ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศรีขอรภูมินะครับก็นั่งเล่นกับหลวงพี่บรรยากาศฝนตก ในริม ข้างกับน้ำตกนะครับน้ำตกนี่เป็นน้ำตกนะ แหมฝนมาด้วยมีน้ำตกด้วยครับ เดี๋ยวไปดูน้ำตกนิดนึง สวยมากเลยครับ ก็มีปลาด้วยมีปลาด้วย ปลาด้วยเยอะแยะเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่วัดนี้มาดูน้ำตกมาศึกษาน้ำตกก็ว่า พระที่นี่ทำเองครับ หลวงพี่แกทำเองครับ ก็ทำเป็นน้ำตก ก็ ใครที่จะมาปรึกษากับหลวงพี่นะครับ ก็ลองมาปรึกษาเรื่องทำน้ำตกที่นี่ได้ครับ นี่ผมมาก็อาจจะมาคุยเรื่องให้ท่านไปทำน้ำตกให้ พูดหยอกล้อหลวงพี่เล่นครับ เพราะว่าเหงาเหงาเลยบรรยากาศฝนตกตอนนี้นะครับ นั่ง ริมๆนะครับ โอเคนะครับ บ้านใครฝนตกบ้านใครมีฝนเป็นบรรยากาศยังไงส่งมาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ